หากใครต้องการซื้อขาย ID FIFA 4 ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ID FIFA 4 by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100% แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ID แล้ว ชื่อเว็บไซต์ Oat Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้ผมเราจะมาจัดทีมกันนะครับเป็น full team โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในงบประมาณ 170,000 ล้านนะครับนะ ก็นักเตะที่เราจัดกันมันยืนเรียงหน้ากันอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคร่าวๆนะครับนะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูนักเตะข้างในดีกว่านะที่เราจัดกัน11คนมีใครกันบ้างนะครับดอร์ทมุนด์ไปดูกันป่ะ โอเคก็นี่เลยนะเป็น11ผู้เล่นที่เราจัดกันนะครับ full team ดอร์ทมุนด์ในงบ 170,000 ล้านนะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า มูลค่า 170,000 ล้านอ่ะมันเป็นมูลค่าที่เอาจริงน้อยนะครับในยุคนี้คือมันจะได้นักเตะที่แบบโหดบ้างไม่โหดบ้างปนๆกันไปนะครับเนาะ ถ้าอยากให้แบบดีๆเลยต้อง 200,000 ถึง 300,000 ล้านขึ้นไปถึงจะนักเตะดีหลายตัวนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองหน้าเลยนะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับดอร์ทมุนด์ก็ต้องตัวนี้แหละนะครับมีฮาแลนด์กับเลวานแต่ขอเป็นเลวานละกันนะครับฮาแลนด์มันแพงเกินไปเนาะ เลวานก็เลือกมาเป็น FA นะราคาที่ประมาณ 40,000 กว่าล้านนะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้เลวานตรงนี้นะครับ stat 113ด้วยนะพลังแฝงดีแต่ไม่สองเท้าแต่ก็เก่งอยู่แล้วนะครับสำหรับเลวาน ก็ต้องเลือกมาจริงๆมีพวกกองหน้าปัจจุบันพวกฮันแลอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่ไหว ถ้าไม่ได้ทำปัจจุบันจริงก็ไม่น่าจะไม่ไหวเล่นเลวานดีกว่านะครับดอร์ทมุนด์ ตัวต่อมาครับ ปีกซ้ายครับมาโกร้อยอันนี้เราเล่นปีกซ้ายนะ มาโกร้อยก็ซื้อมานะครับประมาณ 30,000 ล้านนี่แหละนะจริงก็มี 23 TS ด้วยซึ่งพลังคล้ายๆกันเลยแต่ 23 TS ดีกว่านิดหน่อยนะครับก็เล่นเป็นปีนี้แล้วกัน SP มันพอเท่านี้นะครับ ก็ใช้ได้นะเรื่องความเร็วลืมไปความเร็วมันน้อยลงนะครับสำหรับมาโกร้อยไม่เหมือนปีเก่าๆ ความเร็วมันแค่107เองเป็นปีกแต่อยู่แค่107นะแต่ยิงใส่ first touch ไปมันก็วิ่งดีเหมือนกันนะครับก็พอใช้ได้นะ จริงถ้าเป็นไปได้เอาไปเล่นกลางรุกดีกว่าสองเท้าด้วยนะมาโกร้อยนะครับ นะจริงมันเล่นปีกได้แหละแต่แบบกลางรุกน่าจะดีกว่านะครับแต่จริงเราเล่นปีกนะตัวนี้ที่เราจัดมาเนาะ ประมาณนั้น โอเคมาที่ตำแหน่งต่อไปกลางรุกนะครับเป็นยูเลนบรันต์นะครับ 22U ซึ่งตัวนี้ราคาถูกมากบวก5ที่ 6,000 ล้านเองนะครับตั้งแต่111อยากได้บวก6ด้วยซ้ำแต่ว่างบตอนนั้นเหมือนจะไม่พอมั้งก็เลยได้แค่ปีนี้บวก5ไป นะบวก6คือพลังดีเลยนะแบรนด์นะครับตัวใหญ่และมีความเร็วแต่บวก5ก็ใช้ได้นะ พลังแฝงดีด้วยนะตัวใหญ่นะ183หนัก83ตัวมันแน่นมากนะครับ 6,000 ล้านเท่านั้นยูเลนแบนถูกด้วยนะครับ ปีกขวาก็ขาดเขาไม่ได้นะครับ อีวานเปเรซิต อยู่ทั้งบาเยิร์นทั้งดอร์ทมุนด์ทั้งอินเตอร์แม่งอยู่เยอะมากนะ <laughs> ตัวนี้ลูกรักนะครับสองเท้าด้วยพลังแฝงก็เหมือนเดิมนะ ปั่นกับหลังเท้านะครับเปริซิต WC 22เก่งนะตัวนี้เอาจริง เล่นได้หมดอะตาม full team ที่มีอะเล่นได้หมด meta ก็เล่นได้นะครับเปริซิตเป็นตัวที่แบบของดีราคาถูกนะเนี่ยประมาณหมื่นกว่าล้านเองเนี่ย 15,000นะถือว่าถูกนะครับตัวนี้แล้วของดีด้วย <laughs> แล้วก็แดนกลางครับกลางรับ2คนกุนโดกัน WC 22นะครับเล่นเกมรับได้ stat ลดลงไป2 stat นะมียิงไกลด้วยก็เล่นได้เหมือนกันกุนโดกันเนาะ ก็จัดไปปีนี้นะ WC 22ราคาก็ประมาณ 20,000 กว่าล้านนะครับไม่แพงมากเนาะแต่ก็โอเคอยู่ คู่กับนี่เลยครับที่เพิ่งย้ายไปมาดริดเลยจูดเบลลิงแฮม จริงๆก็มีพวกเอมิเรชาอะไรพวกนี้นะแต่อยากลองจูดเบลลิงแฮมดู นะครับก็มันมีเข้าปะทะได้ดีก็เล่นเกมรับได้ด้วยนะครับเบลลิงแฮมก็ถือว่าใช้ได้นะ ราคาก็ประมาณ 15,000นะเบลลิงแฮมไม่แพงมากเท่าไหร่ แล้วก็แบ็กซ้ายครับเซโยโกเมสอันนี้คือเพิ่งรู้เลยนะพอมาทำดอร์ทมุนด์คือเพิ่งรู้เลยว่าแม่งอยู่ดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับ นะอยู่ซิตี้อยู่อันเดอร์เลทอยู่ดอร์ทมุนด์ไปก่อนด้วยแล้วนะครับโอ้โหถือว่าโอเคนะเป็นแบ็กที่พอมีความเร็วแล้วก็เปิดบอลดีด้วยนะก็จัดมาครับถูกด้วยพันเดียวเองนะครับพันล้านเท่านั้น แล้วก็กองหลังครับอาคันยี่ปี 22U นะครับความเร็วดีอยู่แล้วปีนี้ค่าพลังดีนะอาคันยี่มีค่าปะทะได้ดีด้วยก็จัดมาเหมือนกัน นะครับประมาณ 20,000 ล้านนะเก่งตัวนี้เก่งมากเร็วและชนแน่นมากตัวใหญ่ด้วย คู่กับอีกคนหนึ่งนิโก้ชลอตเตอร์เบกนะครับ ก็ปีนี้เลือกมาเป็น 22U บวก6เลยบวก5รู้สึกว่ามันกากเกินไป พอเป็นบวก6เองพอโอเคขึ้นมาหน่อยนะประมาณนั้นชลอตเตอร์เบกพลังแฝงให้มาครบนะ header เข้าปะทะนะครับตัวใหญ่ด้วยแน่นด้วยนะแต่ความเร็วจะไม่เท่าคันยี่ไงคันยี่จะเร็วกว่า นะราคาบวก6ตัวนี้ก็ประมาณ 8,000 ล้านนะครับ แล้วก็แบ็คขวาครับมูนิเย จริงก็มีฮาคิมี่ด้วยนะแต่มูนิเยปีนี้มันได้บวก8ด้วยพอดีเลยก็ มูนิเยแล้วกันเป็น UP นะ พอมีความเร็วแล้วก็ ตัวใหญ่นะเข้าบอลแน่นนะครับมูนิเยก็จัดมาราคาถูกด้วย 2,000 ล้านนะครับมูนิเย แล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับโกเบล 22U ก็ถือว่าเป็นตัวที่พลังดีนะ AP 18 ก็เยอะอยู่แต่ว่าแผ่นนี้ก็ใช้ประตูกับแบ็ค AP เยอะกันแล้วนะครับ ปีนี้ก็จัดเป็นบวก5ก็พลังแฝงครบนะอย่างกับนอยเออร์เลย แต่ส่วนสูงดีกว่านอยเออร์195นะครับโกเบลพลังใช้ได้นะ ราคาถูกด้วยพันล้านเท่านั้นนะครับ งบประหยัดก็ได้ต้องได้นักเตะประมาณนี้แหละนะ โอเคไปดูกันในทีมดีกว่านะครับว่านักเตะออกมาเป็นยังไงนะครับไปดูกันไป โอเคครับผมมาอยู่กันในทีมแล้วนะครับสำหรับ full ดอร์ทมุนด์ของเรานะก็เวลตันเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าสวยนะแต่ละตัวนะครับค่าพลัง120หลายๆตัวเลยนะครับ นะก็เลวานกองหน้าเลย122นะครับแบรนด์นี่คือได้ boost เพิ่มด้วยนะก็เป็น121นะครับ มาคนร้อยปีกซ้ายเปริสิตปีกขวานะกลางก็จะเป็น จูดกับกุนโดกันนะครับ หลังเป็นชาร์ลเตอร์เบกกับคันยี่ในคู่นี้ก็แน่นตัวหนึ่งเร็วตัวหนึ่งนะแต่มันก็แน่นทั้งคู่ แต่คันยี่แม่งเร็วทั้งเร็วทั้งแน่นอ่ะโคตรดีนะตัวนี้ นะครับ นะเซโยโกเมสอะไรพวกนี้นะโกเบลนะครับประมาณนี้เนาะโดยรวมถือว่าโอเคเลย แล้วก็งบเหลือเจ้าหอยดีก็ไปซื้อสำรองมาโอบาเมยังนี่ยูดอนมุนมาก่อน นะกินเตอร์ซูเล่อะไรพวกนี้นะ แล้วก็เมเยอร์ประตูสำรองนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะรูปร่างพอๆกับไอ้นั่นเลยโกเบลเลย นะครับ195เหมือนกันเนาะ สองคนนี้นะครับประมาณนี้นะสำหรับดอร์ทมุนด์ปัจจุบันเฮ้ยดอร์ทมุนด์รวมไม่ใช่ปัจจุบัน <laughs> ในงบ 170,000นะครับ โอเคนะ team color ดอร์ทมุนด์ก็จะได้เป็น OVR บวก3เลี้ยงบอลบวก3โค้งบอลบวก3มันจะเพิ่มประมาณปีกเนาะ โค้งบอลเลี้ยงบอลนี่แบบ stat ปีกจะเพิ่มขึ้นนะถ้าได้ boost นี้ไปนะครับก็ดีเหมือนกันเนาะ โอเคเลย นะเดี๋ยวไปดูแท็กติกทีมกันก็เราจะเล่นเป็นแผนนี้เลยแล้วกัน 4-2-3-1 ก็จะเป็นปรับเป็นสมดุลแล้วกันนะ รู้สึกว่าต่อบอลเร็วมัน ก็ดีแหละแต่แบบสมดุลก็ค่อยขึ้นเกมไปเรื่อยๆประมาณนั้นเนาะ นะครับแล้วก็แท็กติกนักเตะก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับลองไปปรับใช้นะอันนี้จะเป็น ป้องกัน แดนกลางนะแล้วก็ แบบว่า AS1 ที่แบบไม่ดันสูงไม่ตั้งดีกว่าเพราะว่ามันไม่นี่เลยมันแบบไม่ขึ้นเลยอ่ะแบบ นะมันต้องกลางแล้วมันต้องพอขึ้นไปบ้างอะไรเงี้ยก็เลยตั้งเป็นอย่างนี้แล้วกันขึ้น3ลง3แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะแท็กติกแพทใหม่ก็ยังจูนอยู่เหมือนกันนะครับแม่งเล่นโคตรยากเลย แท็กติกใหม่ด้วยอะไรด้วยโอ้โหเล่นยากจริงนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team ดอร์ทมุนด์ในงบ 170,000 ล้านกันนะว่าจะโหดโกงขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team ดอร์ทมุนด์กันนะครับจอดนี้มูนิเยครับกระชากขึ้นมา มาให้กุนโดกันล็อกมาเลวานตบกลับมาให้เบลลิงแฮมปั่นเข้าไปครับผมลูกนี้สวยงาม จูชเบลลิงแฮมนะครับผม โอ้โห มีเหลี่ยมก็ถือว่าพอยิงได้นะจูดแต่ว่าจริงๆมันเป็นตัวที่ยิงไม่ค่อยแรงอยู่แล้วนะได้ประมาณลูกยิงปั่นอะไรประมาณนี้มากกว่า แล้วตอนนี้ครับยูเลนแบรนด์ไปแล้วครับเบอร์ลิงแฮมเห็นแล้วครับมาโกร้อยครับช่องนี้เลยครับ แต่ first touch มาหลุดเข้ามามาโกร้อยบังและย้อนมาให้ที่เลวานครับผมโลไดเข้าไป โอ้โหมาโกร้อยจริงๆมันดูเหมือนค่าพลังมันดูเหมือนช้านะแต่พอเล่นจริงแล้วแต่ first touch วิ่งไปมันก็วิ่งได้เหมือนกันนะมาโกร้อยนะไม่ได้ดูช้าเลยนะครับ ต่อมาครับอีกฝั่งขึ้นเกมมา อาคันยี่วิ่งไปดักทางแล้วชาลอตเตอร์เบคครับชนอยู่เลย ดูเล่นแบรนด์ล็อกหนึ่งทีแล้วมาให้ที่เลวานต่อไปที่มาโกร้อยครับ first touch มาแล้ว มาโกร้อยหลุดมาไม่ยิงครับปาดมาให้เปริสิตครับผมยิงนิ่มๆเลยตรงนี้นะโอ้โห ยิงเมื่อกี้อาจจะติดเซฟนะแต่ถ้าปาดให้เปริสิตก็โล่งๆเลยนะครับประตู หลุดมาจริงๆจะยิงก็ได้นะแต่ปาดดีกว่านะครับช็อตนี้ แล้วช็อตต่อมาอีกฝั่ง ได้เตะจากประตูครับผม เลวานก็วิ่งกดดันอยู่ข้างหน้า เลวานยังไงดักทาง แล้วก็เข้าไปตรงนี้แย่งได้ครับแล้วช็อตนี้ยิงติดบล็อกแต่ยังได้อีกช็อตหนึ่งและซ้ำเข้าไปครับผมโอ้โหเลวาน นะแม่งยิงแรงยิงคมอยู่แล้วนะช็อตจบสกอร์ในกรอบคือมันคมอยู่แล้วนะครับ PFA ก็เก่งนะครับเลวาน โอ้โห ปั่นติดปุ๊บแล้วก็ยังได้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับสวยงาม ตอนนี้ฝั่งขึ้นเกมมาครับ ลำพาดวางมาตรงนี้เซโยโกเมสดักได้ครับไปแล้วมาโกร้อย เนี่ยมันไม่ได้ดูช้าเลยนะติด first touch ไปมันก็วิ่งได้นะเว้ย ตั้งแต่ความเร็วดูช้าแต่พอเล่นจริงไม่ช้าแล้วมาที่แบรนด์ตรงนี้ก็โลเข้าไปครับผมโอ้โหสอดมาสวยงาม อยู่เล่นแบรนด์นะครับ คือถ้าใครมีงบนะผมแนะนำปีเนี้ยบวกสัก6แม่งพลังแฝงดีและ stat ดีด้วยนะบวก6นะครับ โอ้โหแล้วรูปร่างมันก็ดียิงไกลได้พลังแฝงดีเหมือนกันนะ แนะนำเหมือนกันอยู่เล่นแบรนด์ ตอนนี้ฝั่งขึ้นเกมมา จ่ายมาตรงนี้จูดเบลลิงแฮมขวางได้แล้วจ่ายพลาดครับ ช็อตสวนมาแล้วครับเบลลิงแฮม แล้วเห็นมาโกร้อยครับตัดหลังไปเลยครับผมมาโกร้อยหลุดมาตรงนี้ก็ยิงยัดเข้าไปเลย <laughs> ลอดขาผู้รักษาประตูเข้าไปนะฉลับเข้าไปโอ้โหแบรนด์จ่ายตัดหลังเมื่อกี้สวยงามมากนะ แผ่นนี้ตำแหน่งปีกมันจะดูแบบเก่งขึ้นนะการที่อัปเดตแท็กติกใหม่มาคือแบบปีกจะเก่งขึ้นหลายเท่าเลยนะครับ แล้วช็อตนี้ฝั่งเคลียร์มาครับ ช็อตกลางจะสวนอาคันยี่จิ้มไว้ได้แบรนด์มาให้เลวานซัดตรงนี้เลยเรียบร้อยเลยครับเลวาน FA เห็นไหมมันก็ยังเก่งยังคมเหมือนเดิมยิงโคตรพุ่งเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง มีเหลี่ยมนอกกรอบก็ซัดได้อยู่แล้วนั่นเลวาน ตอนนี้มาต่อที่กุนโดกันครับมาให้จูด ยิงกันอยู่เล่นแบรนด์ จ่ายติดแล้วกุนโดกันสอดมาซัดเลยหายเลยครับผมกุนโดกันก็เป็นอีกตัวที่ยิงไกลได้เหมือนกันนะ WC 22นะปีนี้ โอ้โห มีเหลี่ยมก็ซัดได้เลยนะกุนโดกันเอาเรื่อง ล่าสุดก็เพิ่งย้ายไปบาร์ซ่าด้วยนะครับ ช็อตต่อมาครับอีกฝั่งจ่ายติดอีกแล้วกุนโดกัน มาให้แบรนด์แล้วมาโกร้อยมาแล้วครับผมริมเส้น มาโกร้อยล็อกหนึ่งทีหลังหักเลยแล้วก็ปาดมาให้แบรนด์ยิงนิ่มๆครับผมโอ้โห เมื่อกี้คือ ดึงนิดนึงคือไปเลยนะหลุดหลังหักไปเลยนะโหแม่งพวกรีบสไลด์จัด เนี่ยร้อยหลุดมาปุ๊บปุ๊บโอ้โหหลังหักไปเลย <laughs> แล้วก็ปาดมาให้แบรนด์แปรนิ่มๆเข้าไป นะแล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วครับเป็นช็อตต่อเนื่องนะ อีกฝั่งก็เคลียร์บอลตามปกติ เหมือนมาเล่าเหตุการณ์กันไม่รู้นะ <laughs> แล้วช็อตนี้แย่งได้ครับมาที่แบรนด์ ยิงกันมาที่เปริสิต ออกมานี่แล้วครับมาโกร้อยหลุดมาริมเส้น ร้อยโยโค้งโค้งมงไม่ได้ครับผมโดนเคลียร์มายังได้อยู่ครับที่จูด จูดดึงจังหวะมาให้เลวานออกมาที่มาโกร้อยปาดเข้ามาติดแต่ยังได้ที่จูด จูดยังไงยิงตรงนี้ติดเซฟอีกรอบหนึ่งครับได้เตะมุมอยู่ โอ้โห ตอนนี้ยาวนานมาก มาโกร้อยมาให้เซโยโกเมสย้อนมาที่อาคันยี่ ยิงกันแบรนด์และปั่นเท้าซ้ายเข้าไปครับผมยูเล่นแบรนด์นะ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของฟูลดอร์ทมุนด์นะโดยรวมถือว่าใช้ได้แต่ว่างบทีมเนี่ยมันยังน้อยไปนิดนึงนะถ้าเยอะกว่านี้ก็ตัวก็จะโหดกว่านี้เยอะนะครับนะโดยรวมก็ถือว่าเก่งนะตัวเก่งๆเยอะเลยหลายตัวนะครับนะ ก็ใครชอบใจการจัดทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม bye bye ครับ
Upside down.